สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายในการรีวิว Monster High เพ้นหน้าทั้งหมดของพี่เดบบี้ที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็เหลือตัวผู้หญิงอยู่กันแค่ 2 ตัวเองนะคะ ก็ได้แก่น้องไวเพอรีนแล้วก็คลีโอเดนายนะคะ 2 ตัวนี้ได้รับการ paint หน้ามาจากพี่ท่านหนึ่งซึ่งมีฝีมือดีมากๆ แล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะในการ paint หน้าเป็นพี่ท่านเดียวกันนะคะ ซึ่งตัวนี้พี่เดบบี้ไม่ได้สั่ง paint เองนะคะ แต่ว่าซื้อต่อมาจากน้องที่เขาสะสมตัว repaint หน้าแล้วเขาไม่เก็บต่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าเขามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันที่ตัวไวเพอรีนก่อนเลยนะคะ น้องไวเพอรีนนี่พี่เดบบี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยตัวไวเพอรีนแท้ๆที่ยังไม่ได้โดนลบหน้าแล้ว repaint ใหม่นี้ พี่เดบบี้ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนกับเขาเลยนะคะ ซึ่งพี่เดบบี้ก็มาได้เป็นตัวไวเพอรีน repaint หน้าก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังตามหาตัวไวเพอรีนตัวสมบูรณ์แบบอยู่นะคะ แต่ยังไม่มีให้ได้ซื้อกันเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเรามาดูที่ไวเพอรีน repaint หน้ากันก่อนละกันนะคะ ความเป็นจริงเนี่ยไวเพอรีนตัวเต็มๆของเขาเนี่ยเขาจะต้องมีงู <laughs> เพราะว่าไวเพอรีนเป็นงูนะคะ เขาจะต้องมีงูอยู่ที่หลังหัวเขานะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการนำมาตกแต่งใหม่ เขาก็คงจะต้องการที่จะเอาตัวงูออกไปนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะเกะกะอยู่ด้วย แล้วก็ มันทำให้เขาดูเป็นงูมากเกินไปนะคะ เราอยากให้เขาดูเป็นกึ่งคนกึ่งงูมากกว่าเนาะ <laughs> เขาจะได้ดูแบ๊วๆน่ารักก็เอาตัวงูออกไปนะคะ เขาก็เหลือสีผมสีชมพูขาวของเขาซึ่งแบ๊วน่ารักสุดๆเลยนะคะ ไว้นะคะดูต่างหน้านะคะ ก็มาดูที่รูปหน้าของเขาก่อนนะคะผิวของเขาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าผิวเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่เป็นสีขาวมุกมุกอมชมพูนะคะ ซึ่งก็ดูหวานแหววเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ส่วนใบหน้าของเขานี้เมื่อได้รับการลบหน้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็มา repaint กันด้วยสีที่เน้นไปในโทนสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยถูกใจถูกใจพี่เดบบี้เลยนะคะ มาดูกันที่ดวงตาก่อนนะคะ ดวงตาของเขาเนี่ยถูก repaint ให้มีลักษณะของความเป็นงูนะคะ เห็นในตาใช่ไหมคะ ในตาของมนุษย์จะเป็นกลมๆนะคะ แต่ของตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นงูเนี่ยในตาของเขาจะเป็นรูปทรงคล้ายๆสามเหลี่ยมลีๆเหมือนเม็ดข้าวอะค่ะ ซึ่งก็ ให้ feeling ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นงูจริงๆเลยนะคะ ดูดุในขณะเดียวกันนั้น ดวงตาของเขานั้นก็ถูก repaint ให้เป็นสีชมพู ซึ่งทำให้ดูหวานและดู soft ลงนะคะ จากที่ในตาดุปุ๊บ พอเหลือบไปดูสีตาปุ๊บ โอ้ยอ่อนระทวยละลายเลยด้วยความหวานแหววของเขานะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคิ้วของเขาก็ได้รับการ paint ให้เป็นสีชมพูเช่นกันนะคะ แล้วก็ปัดแก้มเป็นสีชมพูด้วย นอกจากนั้นสิ่งที่พี่เดวี่ชอบมากก็คือปากของเขานั่นเองค่ะ ปากของเขาน่ารัก น่าจุ๊บเป็นที่สุดเลยค่ะ ดูสิคะ น่ารักมากๆเลย เป็นสีชมพู แล้วก็มีการเคลือบเงามาให้มันดูแบบว่าเหมือนเพิ่งทาลิปกลอสมา แล้วก็แบบว่า โอ๊ยขอจุ๊บหน่อย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาดูที่การแต่งตัวของเขาก่อนนะ การแต่งตัวหวานแหววแบบนี้เนี่ย ก็แน่นอนค่ะ เป็นชุดของน้องลิกะจังนะคะ เป็นชุดแท้นะคะ มีป้ายยี่ห้อเสื้อผ้าว่าโทมี่ทาการะนะคะ ซึ่งก็คือของน้องลิกะจังนั่นเองนะคะ ก็เสื้อผ้าตัวนี้ก็เป็นเดรสสีขาวลายจุดชมพูนะคะ ชมพูชมพูน่ารักมาก มีผ้ากันเปื้อนนะคะ ผูกมาที่รอบเอวนะคะ เป็นลายเส้นสีขาวสลับฟ้านะคะ แล้วก็มีโบสีชมพูขาว มีเม็ดมุกเล็กๆ ตกแต่งอยู่ตรงกลางโบนะคะ แล้วก็มีพวกบรรดาลูกไม้ระบายนะคะ ตกแต่งไปตามจุดต่างๆของเสื้อผ้านะคะ ซึ่งก็ทำให้เขาดูหวานแหววยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้พี่เดบี้ยังได้เอารองเท้านะคะ ยืมมาจากค่าย Ever After High นะคะ ของ Madeline Hatter นะคะ มาสวมให้เขาใส่กันนะคะ ก็น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะกับตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้บอกเลยเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ Monster High ของเราเลยนะคะ ก็คือ Cleo de Nile นั่นเองค่ะสำหรับ Cleo de Nile ตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่าเจ้าของเก่าเขารักเขามากๆนะคะทำให้ตุ๊กตาตัวนี้ได้รับการประคบประหงมมาอย่างดี แล้วก็สวมชุดเสื้อผ้าสวยๆอยู่ตลอดเวลานะคะ พอพี่เดบบี้ซื้อเขาต่อมา พี่เดบบี้ก็สืบทอดเจตนารมณ์ของเจ้าของคนเดิมนะคะ ด้วยการนำมาสวมเสื้อผ้าสวยๆให้อีกอย่างเช่นเคยนะคะ ก็มีเสื้อผ้าที่เป็นลายดอกไม้นะคะ สีพาสเทลสวยงาม และนอกเหนือจากนั้นพี่เดบี้ยังหยิบยืมเสื้อผ้าสวยๆจากตัวลากูน่าตัวหนึ่งของพี่เดบี้นะคะ เอามาสวมให้เขานะคะ แล้วพี่เดบี้เองก็ได้ทำการปักตัวลูกปัดนะคะ ให้สวยๆอีกนะคะ โดยต้องการจะให้เขาให้ความรู้สึกว่า เป็นชุดออกไปในทางต้นกระบองเพชรนะคะ ซึ่งทำให้พี่เดบบี้เนี่ยปักตัวลูกปัดให้เป็นสีขาว แล้วก็เน้นสีเขียวเป็นหลักด้วยนะคะ ก็คือสีเขียวเข้มเขียวอ่อน แล้วก็ส้มเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเหมือนกับเป็นดอกส้มๆที่อยู่ บนต้นกระบองเพชรนะคะ แล้วก็ชุดเดิมนั้นเนี่ย เขาจะมีผ้าคลุมไหล่นะคะ ทิ้งตัวยาวถึงพื้นเลยนะคะ แต่ว่าพี่เดบบี้ก็ทำการเย็บชายของตัวผ้าคลุมไหล่เนี่ยขึ้นมาอยู่บนหัวนะคะ กลายเป็นผ้าโพกหัวนะคะ ซึ่ง ให้ความรู้สึกเป็นไปในทางที่ว่าชุดนี้เป็นชุดที่มีเจ้าหญิงคลีโอเนี่ย เจ้าหญิงแห่งอียิปต์สวมใส่ไว้เพื่อปกคลุมร่างกาย ปกป้องตัวเอง ไม่ให้โดนแสงแดดร้อนจัดในประเทศอียิปต์กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยพี่เดบบี้มีความตั้งใจมากเลยนะคะ มีการร้อยลูกปัดให้บริเวณเสื้อ บริเวณกางเกง บริเวณผ้าคลุมหัว แล้วก็มีการร้อยลูกปัดให้เป็นกำไลให้เขาด้วยนะคะ ซึ่งพี่เดบบี้ก็ happy มากกับผลงานตัวเองนะคะ มีการปักเลื่อมสีเขียวด้วยนะ เฮ้ มาดูกันที่ใบหน้าของเขานะคะ ใบหน้าของเขาถ้าน้องๆสังเกตดีๆนะคะ น้องๆจะเห็นว่าเดิมทีเนี่ยเขาเป็นใบหน้าที่ไม่มีกระนะคะ ส่วนพี่เดบบี้เองเนี่ยชอบตุ๊กตาที่มีกระนะคะ เนื่องจากเดิมทีที่เขาไม่มีกระเขาจะดูเป็นสาวเปรี้ยวโฉบเฉี่ยวเกินไปนะคะ พี่เดบบี้อยากจะเติมความหวานให้เขานะคะ ก็เลยเติมกระให้เขาดูแบ๊วยิ่งขึ้น แล้วนอกเหนือจากนั้นพี่เดบบี้ยังเติมลักยิ้มให้เขาด้วย เขาจะได้ดูหวานแบ๊วมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็ผลงานก็ออกมาตามที่เห็นกันอยู่ตรงข้างหน้านี้เองเลยนะคะ เขาก็รีเพนต์มาให้มีตาสีเขียวนะคะ สวยงามเชียว แล้วก็ทาปากเป็นสีแดงนะคะ เงาวับเลย เฮ้ นี่สง่าสมเป็นเจ้าหญิงแห่งอียิปต์จริงๆเอาละค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวตุ๊กตา repaint หน้า Monster High ทั้งหมดของพี่เดบบี้นะคะเหล่าสาวๆของ Monster High ที่ได้รับการ paint หน้าก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะคะ ยังคงพยายามหาซื้อหาเก็บหาสะสมกันต่อไปนะคะ ส่วนในคลิปหน้าที่พี่เดบบี้จะมารีวิวให้รับชม ก็จะเป็นพวกบรรดาเหล่าหนุ่มๆนะคะ ที่ได้รับการ repaint หน้าในหมวดหมู่ Monster High นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เดบบี้ก็หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะคะ กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นก็ได้นะคะ ขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะที่รับชมกัน ขอบคุณนะคะ พี่เดบบี้ขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย